สวัสดีครับหลัง DIY ครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคุยกันเรื่องนะครับ พามาดูนะครับ พาทุกท่านมาดูสายแลนนะครับผมที่ในปัจจุบันที่เขาใช้กันนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ ผมทั้งใช้สำหรับนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ผมแล้วก็ต่อพวกกล้องวงจรปิดนะครับเขาก็ใช้สายแลนเหมือนกันเนาะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่าสายแลนคืออะไรนะครับ สายแลนคือสายอินเทอร์เน็ตนะครับผมที่เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็สายแลนเนี่ย ก่อนที่เราจะเอาไปต่อกันเนี่ย ก็มันจะต่อไปที่สวิตช์นะครับ มันจะใช้ไปต่อเนี่ย เข้าหัวที่ อาร์ เจ นะฮะ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผมไปต่อที่สวิตช์ hub นะครับ หรือไปต่อที่โมเด็มเราเตอร์นะครับผมก็เอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ประเภทของสายแลนเนี่ยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีสองสายแลนนะครับสองแบบมาให้ดูนะครับผมก็คือเป็นแบบตัว Cat ห้า อี นะครับผม Cat ห้า อี นะครับผมแล้วก็มี Cat หก นะครับหรือ Cat หก นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ การแบ่งลักษณะเนี่ยนะครับสายแลนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลายลักษณะนะครับ อย่างเช่น แบ่งจากการหุ้มฉนวนนะครับผมหรือมีฟอยล์ไม่มีฟอยล์อะไรเงี้ยครับมันจะมีฟอยล์หุ้มนะครับ เพื่อกันอีกชั้นหนึ่งฮะก็จะมีหลายหลายแบบนะครับผมแล้วก็แบ่งตามภายนอกภายในนะครับคือถ้าสายภายนอกก็เป็นจะหุ้มด้วยนะครับนะครับผมก็จะเป็นสีดำๆนะครับ เส้นออกดำๆนะครับ ถ้าเป็นเส้นแบบนี้ก็เป็นภายในนะครับผมเส้นสีขาวๆอ่อนๆเนี่ยฮะภายในเนาะแล้วก็แบ่งตามการเข้าหัว คือการเข้าหัวแบบไหนฮะก็คือ Type A Type B นะครับ Type อ่าก็แล้วแต่หลักการเอาไปใช้งานอะไรนะครับ ก็ให้มันเสถียรนะครับในการส่งข้อมูลเนาะแล้วก็ประเภทอีกประเภทหนึ่งนะครับผมก็คืออ่าสาย ยู ที พี นี่ Cat ห้าเนี่ยคือ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราเราการแบ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแบ่งด้วยความถี่นะครับ ผมถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยความถี่คืออะไรนะครับ แบ่งด้วยความถี่คืออะไรฮะเหมือนอย่างนี้นะครับ Cat ห้า อี นะครับผมแล้วก็ Cat หกเงี้ยความถี่ก็จะต่างกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เรามีอะไรบ้างนะครับ มันจะมี Cat ห้าเฉยๆนะครับผมอันนี้พูดให้ฟังนะครับ Cat ห้าเนี่ยจะมีความเร็วนะครับในการส่งข้อมูลอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยเมกะบิต per sec นะครับผมหนึ่งร้อยเมกะบิต per sec คือ Cat ห้านะครับที่ไม่มี E นะไม่มี E นะครับผมแล้วก็ถ้ามาถัดมาเป็น Cat ห้า อี นะครับผมก็จะเป็นสายแลนที่มีเส้นทองแดงนะครับที่ให้ความเร็วในการส่งข้อมูลนี่อยู่ที่ หนึ่งจิก นะครับหนึ่ง gigabit per sec อันนี้วิ่งได้หนึ่งจิกเลยนะฮะแต่ว่าสวิตช์เรานะครับสวิตช์หรือสวิตช์ hub เราต้องเป็นหนึ่งจิกเหมือนกันนะครับก็คือสิบทับร้อยทับพันนะครับถึงจะวิ่งหนึ่งจิกได้เนาะ ไม่ใช่สายเราวิ่งหนึ่งจิกแต่ว่าสวิตช์เราวิ่งแค่ร้อยเมกะบิต per sec อินเทอร์เน็ตเราหรืออินเทอร์เน็ตเราที่เป็น ไอ เอส พี เขาส่งมาให้อย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถนะครับที่จะวิ่งหนึ่งจิกได้ถ้าเรา ซื้ออินเทอร์เน็ตไม่ถึงหนึ่งจิกเนาะ ก็มีหลายส่วนนะครับผมโอเค ถัดมานะครับผมก็จะเป็น Cat หก หรือ Cat หกนะครับนี่ Cat หก ตัวนี้เส้นทองแดงก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม ความเร็วในการรับส่งข้อมูลนะครับความเร็วในการรับส่งข้อมูลเนี่ย ได้ทำความเร็วได้ถึงสิบ gigabit per sec นะครับ Cat เนาะ โอเคครับ Cat หกนะครับผม สำหรับ Cat หกเนี่ย bandwidth อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับผม สองร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์เลยนะ Cat หกนะครับแล้วก็มี Cat เจ็ดนะครับ Cat เจ็ด ผมไม่มีมาให้ดูไหม Cat เจ็ดไม่เป็นไรครับพูดให้ฟังนะฮะก็คือ Cat เจ็ดเนี่ยก็จะมีความเร็วในการส่งข้อมูลอยู่ที่สิบ gigabit per sec นะครับผม สิบ gigabit per sec แล้วก็ bandwidth bandwidth ในการส่งนะครับผมอยู่ที่หกร้อยเมกะบิต เมกะเฮิรตซ์อ่ะหกร้อยเมกะเฮิรตซ์โทษทีครับหกร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับแต่ผมไม่มี Cat หก Cat เซอ่า Cat เจ็ดนะครับ Cat เจ็ดนะครับ Cat เจ็ดมาให้ดูนะครับผม อ่า จริงๆแล้วนะครับข้อข้อมูล ในการวิ่งหนึ่งร้อยสิบจิกหรือหนึ่งจิกเนี่ย ถ้าสายแลนมันวิ่งได้จริงแต่สวิตช์เราไม่รองรับนะครับหรือสวิตช์ hub เรานะครับเราเตอร์เราไม่รองรับนะครับหรืออินเทอร์เน็ตเรามันไม่ถึงสิบจิก ก็สายก็ไม่สามารถที่จะวิ่งหนึ่งร้อยจิกอ่าสิบจิกได้นะครับขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่ส่งมาด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกว่าสายแลนวิ่งสิบจิกแล้วทำไมเน็ตวิ่งได้แค่นั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับว่ามันเป็นสายแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะ สายระหว่างสาย Cat ห้า อี กับ Cat หกนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลยนะง่ายๆเปิดให้ดูเลยทำให้ดู อันนี้คือ Cat หกนะครับนี่ Cat หกจะเป็นสายคู่บิดเกลียว เห็นไหมครับเป็นแบบนี้ สี่คู่นะครับแล้วก็จะมีไส้ยึดด้วยไหมครับนี่ มีแบบนี้นะครับ ก่อนเข้าก็ตัดตัวนี้ออกก่อนนะ ตัวนี้นะครับอันนี้คือ Cat หกนะครับ Cat หก เส้นจะใหญ่และแข็งกว่านะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู อ่า Cat ห้า อี นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ Cat ห้า อี ก็จะมีเส้นใยตัวนี้นะคะกันขาดนะฮะ แล้วก็ คู่บิดเกลียวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่มีไส้นะครับแล้วก็เส้นก็จะอ่อนกว่าเห็นไหมอ่อนกว่าเล็กกว่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ พามาดูนะคะว่า Cat ห้า Cat ห้า อี Cat หก Cat เจ็ด นะครับ Cat เจ็ด เนี่ย เราจะใช้แบบไหนนะครับผมก็เอาให้ตามที่เราต้องการนะครับว่าเรามีความสะ มีความต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ต ในลักษณะไหนนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องหลัง diy ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอา คลิปดีๆนะครับลงคลิปดีๆให้ดูเรื่อยๆครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ